ฮาเลลูยา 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 โอเลาบุตราทั้งมุทิดา พระราชสวรรค์จอมสิริ จากตายกลับคืนชีวาวันนี้ ฮาเลลูยา
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พิเศษในรอบปี ก็คือเป็นสัปดาห์วันอาทิตย์ปัสกา วันนี้ เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร เราจะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืด มารีชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว นางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรัก บอกว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงออกไป มุ่งไปยังพระคูหา ทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตร จึงมาถึงพระคูหาก่อน เขาก้มลง มองเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตรซึ่งตามไปติดๆก็มาถึง เข้าไปในพระคูหา และเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียร ซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกวางไว้อีกที่หนึ่ง ศิษย์คนที่มาถึงพระคูหาก่อน ก็เข้าไปข้างในด้วย เขาเห็นและมีความเชื่อ เขาทั้งสองคนยังไม่เข้าใจพระคัมภีร์ที่ว่า พระองค์ต้องทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก คริสตชนคาทอลิก มีเทศกาลในปีพิธีกรรมในรอบปีนั้นอยู่ห้าเทศกาล ได้แก่ หนึ่ง เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สอง เทศกาลพระคริสตสมภพหรือเทศกาลคริสต์มาส สาม เทศกาลมหาพรต สี่ เทศกาลปัสกา ห้า เทศกาลธรรมดา ถ้าหากจะถามคนโดยทั่วไปว่าเคยได้ยินหรือรู้จักเทศกาลใดบ้าง ในห้าเทศกาลนี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะตอบว่ารู้จักเทศกาลคริสต์มาส เพราะเทศกาลคริสต์มาสนั้นมีการฉลองทุกปี จนกลายเป็นเทศกาลสากลไปแล้ว ไม่ว่าทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา แต่พี่น้องทราบไหมครับว่า เทศกาลที่ถือว่าสำคัญที่สุด ของคริสตชนคาทอลิกคือ เทศกาลปัสกา ทั้งนี้เพราะเป็นเทศกาลที่คริสตชนเฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูคริสต์เจ้า หลังจากที่พระองค์ต้องถูกกล่าวโทษ พิพากษา ลงโทษตรึงกางเขน และสิ้นพระชนม์บนกางเขนในฐานะมนุษย์ คำว่าปัสกานั้นเป็นคำที่มาจากภาษาฮิบรู แปลว่า การข้ามหรือกระโดดผ่านไป เป็นวันที่ชาวยิวหรือชาวอิสราเอลฉลองเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือบรรพบุรุษของพวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสของชาวอียิปต์เมื่อราวปี หนึ่งพันห้าร้อย ก่อนคริสตกาล ส่วนปัสกาของคริสตชนคาทอลิกนั้น คือ การระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิต ด้วยการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ และการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์นั้นไม่ใช่นิทานหรือตำนาน แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์โลก และถูกจารึกไว้ โดยมีพยานบุคคลยืนยันหลายคน เช่น มาริอามักดาเลนา และบรรดาศิษย์ของพระองค์นั่นเอง คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าสัปดาห์นี้ต้องการบอกอะไรกับเราบ้าง ประการแรก จากหนังสือกิจการอัครสาวก บทที่สิบ ข้อ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสาม บอกว่า พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านไปที่ใด ทรงกระทำแต่คุณงามความดี เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ พวกเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หากมีพลังดี หรือมีพระอยู่ในตัวแล้ว ก็จะกระทำแต่คุณงามความดีเช่นเดียวกัน ประการที่สอง จากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโคโลสี บทที่สาม ข้อหนึ่งถึงสี่ ท่านเขียนว่า ถ้าท่านทั้งหลายกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสต์เจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิด นั่นคือ ท่านเสนอให้เราแสวงหาคุณธรรม ไม่ใช่แสวงหาการทำบาป ทำกรรมชั่ว ประการที่สาม จากพระวรสารตามคำเล่าของนักบุญยอห์น บทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงเก้า บอกเล่าว่า พระเยซูคริสต์เจ้าได้กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว เราอย่ามัวจมอยู่กับความตาย ความทุกข์ ความบาป ความชั่วร้ายอีกเลย แล้วสภาพชีวิตของเราทุกวันนี้เป็นอย่างไร มองเห็นสองประการ ประการแรก เราหลายคนยังคงสงสัยในความเชื่อศาสนาของตนเอง สังเกตได้จากคำถามตัวเองและผู้ใกล้ชิดว่า พระเจ้ามีจริงไหม องค์ศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม สวรรค์มีดวงตาหรือเปล่า ผลกรรมที่กระทำไปแล้วยังคงมีอยู่หรือเป็นต้น ประการที่สอง หลายคนเกิดมาเพื่อสร้างความแตกแยก อยู่ที่ไหน ทำงานที่ไหนก็มีปัญหา เดินไปกลุ่มไหนวงก็แตก เป็นคนที่สังคมไม่ปรารถนา เต็มไปด้วยคุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ในตัวเอง เพราะความเห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่น กินแรงคนอื่น ไม่รับผิดชอบ มักขี้คุยขี้โม้โอ้อวด ไม่น่าไว้วางใจ มีอารมณ์ร้าย ปากร้าย ไม่ทำอะไร ว่างเปล่า ไม่มีแก่นสาร ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์เรียกคนกลุ่มนี้ว่า โมฆะบุรุษ แล้วเราจะมีแนวทางการพัฒนาและปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นอย่างไร สำหรับสัปดาห์นี้ขอเสนอสามข้อ ข้อแรก ขอให้ตั้งใจและพูดกับตัวเองบ่อยๆว่า ฉันอยู่ที่ไหนก็ตาม ขอให้ที่นั่นมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเมตตา มีกัลยาณมิตร มีความรัก ปวารณาตัวเองให้เป็นทูตแห่งสันติ ข้อสอง ทุกวันให้เราแสวงหาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน เพราะเราได้กลับคืนชีพมีชีวิตใหม่พร้อมกับองค์พระคริสตเจ้าแล้ว นั่นคือ แสวงหาความเชื่อ ความรัก ความหวัง การให้อภัย ความสุข รอยยิ้ม มิตรภาพ การช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ที่อยู่ในความลำบาก พูดเพราะๆให้กำลังใจกับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา ส่งเสริมผู้อื่น ให้บรรลุถึงความหวังที่ตั้งใจดีของเขา ข้อสาม จงตั้งใจแสวงหาโอกาสที่จะทำบุญกับวัด ทำนุบำรุงศาสนาตามความเชื่อของเรา ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม และจงทำทานกับคนที่อยู่รอบข้างเราอย่างเต็มความสามารถ นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันสำหรับสัปดาห์ปัสกา ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย